สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ
วิ่ง
ตอนนี้ก็พากันวิเคราะห์ดูนะคะ ดูแล้วดูอีกนะ วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกนะคะ โอ้เสียนิก เดี๋ยวว่าขอดูตู้แอร์หน่อยสิ โอ้โห สีใดครับบอนอนี่เสียนิก เสียนิกปีนี้ขับคูโบต้านะคะ สีใดครับ เอ่อ คันใหญ่น้ำเขาอยู่บ่นี่ฮะ <laughs> พอเห็นไหมมันมีที่นั่งด้วย แล้วก็ทำเบาะน้อยๆตรงนี้
ไหน ไหน
หลังกุญแจใช่ไหมพี่เน็ก
ฝันไง คือคือมันคัดไอ้เฮียแหละ แบบว่าลองเลี่ยนเลี่ยนก็แปะนะ
สวยงามนะคะ เสียเน็กอดขับนะคะ เสียเน็กขับตู้แอร์คันเล็กไปก่อนนะคะ
ดิสเนี่ยปีรวย มีรวยลูกบ้าน บ้าน รวยห้า มันไง บ้านของง่ายจาก
มาวิเคราะห์วิเคราะห์
การสบาย จะต้องไปจ้า อืม น่าทำดมดูเอง เนี่ย อืมโรย ได้ เลยไปฟัง ลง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  ครับไอ้ที่ลองมันลง ที่ที่เครื่องนะครับ
แบบสูงอ่ะ ยกหัวขึ้นอ่ะ ถ้าเกี่ยวเขาเอาหัวลงใช่ไหม
เกี่ยวเขาก็ยกอย่างนั้นเลยใครจะเอาหัวลงหัวลงจะยกคอได้อยู่
เอาเหรอ <laughs> เขาไม่รู้อ่ะ ก็ฟัง แบบสูงอ่ะ สวยงามมากนะคะทุกคน ช่างนกวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกนะคะ คันแรกของบ้านฟาร์มมีสกุลนะคะ ที่เล่นรถใหญ่นะคะ ปกติเล่นคูโบต้ามาตลอดนะคะ เล่นตั้งแต่ ดี ซี หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ น่าจะเล่นสี่คันเนาะ พี่นก เราเล่น ดี ซี เจ็ดสิบ กี่คันนะ สี่บ่ เออ แล้ว ครอบครัวนุ่นเล่นแต่คูโบต้ามาตลอดนะคะ เล่น เอ่อ ดี ซี หกสิบ รองกระสอบมาหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ ดี ซี เจ็ดสิบ รองกระสอบเล่นมาสี่คันนะคะ แล้วก็มาตกที่ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า อุ้มนะคะ สองคันนะคะ แต่ปล่อยไปแล้วคันหนึ่งนะคะ เหลือหนึ่งคันที่เป็นตู้แอร์ของเซียเน็กนะคะ ปล่อยคันของเซียนกแล้วก็มาออก เอ่อ เป็นคันใหญ่นะคะ อู่สมบุญพัฒนานะคะ เอ่อ เป็นตู้แอร์นะคะ เป็นรุ่น รุ่นกลางของ น่าจะเป็นรุ่นกลางของตลาดนะคะ แต่เป็นรุ่นเล็กของอู่นะคะ ตอนนี้ก็ที่บ้านมีแค่ เอ่อ หนึ่งร้อยห้า ตู้แอร์ของเซียเน็กนะคะ แล้วก็คันใหม่คันนี้นะคะ เป็นตู้แอร์ทั้งสองคันแล้วนะคะ ก็พี่ใหญ่ก็จะขับคันใหญ่นะคะ ส่วนเซียเน็กก็ เอ่อ ขับเจ้าคูโบต้าไปก่อนนะคะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ ว่าจะได้คันใหญ่หรือเปล่า ยังไงค่อยว่ากันนะคะทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ถูกใจเสียนกเลยนะคะ เสียนกสั่งสีเองนะคะ เอาเป็นสีเขียวจะได้เป็นเจ้ายักษ์เขียวนะคะ แต่ส่วนตัวนุ่นชอบเป็นสีแดงนะคะ ทุกคน ก็พี่ชายชอบแบบไหน ก็นั่นแหละ สั่งแบบนั้น ป้ายสีประตูป้ายแดงเราจอดอยู่นู่นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเทรลเลอร์ขนหรือเปล่า ตอนเรามาตอนรอบที่แล้วนะคะ ก็คือเขากำลังทำนะคะ แล้วก็แบบรถเยอะมาก รถเต็มนี่เลยนะคะ ทุกคน เขาคือเอาหัวลงวะ <laughs> ทำไมเขาไม่เอาหัวลงอะ <laughs>
อืม
ช่างอีว่าไงช่าง
ว่า
ดูนะคะ บรรดาเหล่า ยูทูบเบอร์นะคะ ยูทูบเบอร์แทนเมียนะคะ พี่ชายสองคนนะคะ อ๋อ ถ่ายคลิปแทนเมียนะคะ ส่งตัวแทนมาถ่ายคลิปนะคะ
ลาจ้า
มาดูช่วงล่าง
โอ้ ลาตัวนี้ โอ้เตี้ยสิ มีรูรั่วมีตา ตี นี่ มีรูรั่ว ฮะ อ๋อ อืมมีที่ล่างให้ด้วย
ประเดิมนาป้าคิดเด้อ
เออ ไปเกลียวเกลียวโลดมองนั้น
ประเดิมนาป้าคิดเด้อ
เอาสุดท้ายเกลียวโลดตรงไหน ที่มันเลเซอร์นะโอ้ยยังคือมันโอ้ยยัง
นู่
เขาทำให้
หมวกเจิบอะ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะ สวยอะทุกคน โอ้ย สิมีบุญวาสนาได้ขับบ่นี่ ปีนี้ สิได้ขับบ่น้อ <laughs> ช่างก็พากันวิเคราะห์นะคะ มาดูแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาทุกคน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน